กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องโลกเล่าเรื่อง วันนี้เราจะมาพูดถึงจะเกิดอะไรขึ้นถ้าระบบสุริยะไม่มีดวงอาทิตย์ หรือดวงอาทิตย์หายไป จะเป็นมาอย่างไร ไปรับชมในคลิปนี้พอๆกันเลยครับผม ดวงอาทิตย์หายไปจะส่งผลต่ออย่างไรบ้าง ด้วยอากาศที่ร้อนระอุราวกับนรกแตกเช่นนี้ หลายๆคนคงอยากให้ดวงอาทิตย์หายไป แต่คุณเคยรู้สึกสงสัยหรือไม่ว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าดวงอาทิตย์เกิดหายไป มนุษย์และสัตว์ธรรมชาติ รวมทั้งสรรพสัตว์ สิ่งของทั้งหลายบนโลกของเราจะเป็นอย่างไร โลกของเราจะมีแต่ความมืดมิดหรือไม่ อากาศจะหนาวสุดขั้วหัวใจหรือเปล่า จะมีกี่หัวข้อไปรับชมกันเลยครับผม หัวข้อที่ 1 จะไร้แรงดึงดูด ดาวเคราะห์ต่างๆ จะหยุดโคจรเพราะไม่มีแรงดึงดูดจากดวงอาทิตย์ และดาวเคราะห์เหล่านั้นก็จะเดินทางเป็นเส้นตรงผ่านอวกาศไปเรื่อยๆ หัวข้อที่ 2 เข้าสู่ยุคมืด มนุษย์จะไม่ตกอยู่กับความมืดทันที เพราะแสงยังคงเดินทางมาอยู่ หากแต่หลังจากเวลาผ่านพ้นไป โลกทั้งใบจะตกอยู่ในความมืดมิดอันแสนน่ากลัวทันที อุณหภูมิลดลง ภายในไม่กี่วันที่ดวงอาทิตย์หายไป อุณหภูมิของโลกจะค่อยๆลดลงในช่วงเวลา 2-3 เดือน โลกของเราจะพบกับอากาศเลวร้าย เพราะจะติดลบถึง 123 องศาต่อมาภายใน 4 เดือน โลกจะติดลบถึง 198 องศา จุลินทรีย์สามารถอยู่รอดต่อไปได้ เพราะพวกมันสามารถอยู่บนเปลือกโลกได้ เนื่องจากได้รับความอบอุ่นจากแกนโลก หากแต่ถ้าเป็นแบคทีเรีย ส่วนใหญ่จะตายภายใน 2-3 วัน ทางรอดของมนุษย์ยังมีอยู่หรือไม่ คำตอบก็คือยังมีอยู่ แต่ก็เหมือนแสงสว่างที่อยู่บนปลายเทียน โดยมนุษย์จำนวนมหาศาลจะตายภายในเดือนแรก และทางรอดของมนุษย์ที่เหลืออยู่ก็คือการอาศัยอยู่ในเรือดำน้ำ ซึ่งดำลงไปในจุดที่ลึกที่สุดและมีความอบอุ่นมากที่สุด ใต้มหาสมุทร หรือต้องอาศัยอยู่ในสถานที่หลบภัยพิเศษเท่านั้น ไร้การสังเคราะห์แสง เมื่อปราศจากการสังเคราะห์แสง พืชส่วนใหญ่จะอยู่รอดไม่เกิน 2-3 สัปดาห์ หากแต่ถ้ามีออกซิเจนก็จะทำให้พืชมันอยู่ได้นานขึ้น ส่วนสัตว์กินพืชก็จะค่อยๆตายหลังจากนั้น เพราะไม่มีอาหาร พื้นผิวมหาสมุทรจะกลายเป็นน้ำแข็ง หลังจาก 2 เดือนที่ดวงอาทิตย์หายไป พื้นผิวมหาสมุทรทั้งหมดจะกลายเป็นน้ำแข็ง แน่นอนว่าสัตว์น้ำที่อาศัยอยู่ในเขตน้ำตื้นจะทยอยตายลง ยกเว้นเพียงแค่สัตว์ทะเลน้ำลึกเท่านั้นที่จะอยู่ต่อไปได้ น้ำในมหาสมุทรยังสามารถคงอยู่ได้ ถึงแม้พื้นผิวมหาสมุทรจะกลายเป็นน้ำแข็งภายในเวลา 2 เดือน หากแต่ปรากฏการณ์นี้ก็จะช่วยป้องกันให้น้ำซึ่งอยู่ข้างใต้ไม่จับตัวเป็นน้ำแข็ง และสามารถเป็นน้ำไปได้อีกนานหลายพันปีเลยทีเดียว นี่ก็คือความน่ากลัวทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นถ้าโลกของเราไม่มีดวงอาทิตย์อีกต่อไป เพราะฉะนั้นหลายๆ คนคงไม่อยากให้ดวงอาทิตย์หายไปแล้วนะครับ ด้วยเหตุนี้เรามาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขดีกว่า และเพื่อป้องกันไม่ให้โลกของเราร้อนขึ้น เพียงแค่คุณลดการใช้ถุงพลาสติก ซึ่งเป็นเรื่องง่ายๆ ก็เป็นสิ่งที่เล็กๆ ที่ทำให้โลกของเราดีขึ้นได้แล้ว ก็จบไปแล้วครับกับดวงอาทิตย์หายไปจากระบบสุริยะ ข้อมูลพวกนี้ผมเอามาจากใน Google ถ้าผมพูดผิด อ่านผิด พูดไม่ชัด นู่นนี่นั่น ผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปหน้า และเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ